ถ้าคุณเคยขึ้นชินคันเซ็นในคันไซ แล้วได้กลิ่นซาลาเปาลอยมาจากผู้โดยสารข้างๆ โอกาสสูงมากว่ามันคือ ห้าห้าหนึ่ง โฮไร ซาลาเปาที่กลายเป็นความทรงจำของคันไซ และทุกวันมีคนต่อคิวซื้อยาวเป็น สิบ เมตร แต่รู้ไหม ทุกอย่างเริ่มจากชายไต้หวันคนหนึ่งที่สู้ชีวิตจนสร้างตำนาน เรื่องราวของ ห้าห้าหนึ่ง เริ่มจากหลอบังเฉียง ชาวไต้หวันที่เกิดในเมืองเจียอี้ปี หนึ่งเก้าหนึ่งห้า และตัดสินใจเดินทางมาญี่ปุ่นในปี หนึ่งเก้าสี่หนึ่ง ช่วงก่อนสงครามโลกครั้งที่สองจะรุนแรงที่สุด หลังสงครามจบ ญี่ปุ่นยากจน อาหารขาดแคลน หลอบังเฉียงไม่กลับไต้หวัน แต่เลือกสู้ต่อ เขาเก็บเงินจากการขายข้าวเถื่อนจนเปิดร้านอาหารเล็กๆ ชื่อโฮไรโชคุโดะร่วมกับเพื่อนชาวไต้หวันอีกสามคน ตอนแรกขายแค่อุด้งกับแกงกะหรี่ แต่จุดเปลี่ยนเกิดขึ้นเมื่อหลอบังเฉียงได้ยินว่าซาลาเปาแบบเทียนจินขายดีที่โกเบ เขาจึงเริ่มคิดสูตรซาลาเปาของตัวเอง จนได้แป้งนุ่มไส้หมูฉ่ำที่กลายเป็นรสชาติประจำคันไซจนถึงทุกวันนี้ จุดเด่นของ ห้าห้าหนึ่ง คือทำสด นึ่งสดทุกสาขา และใช้การตลาดแบบคันไซสุดๆ เช่นเอานักแสดงตลกมาโฆษณา ให้นักซูโม่โชว์กิน และสโลแกนติดหูที่คนคันไซได้ยินปุ๊บ ก็รู้เลยว่า ห้าห้าหนึ่ง มาแล้ว ปี หนึ่งเก้าหกสอง เกิดไฟไหม้ใหญ่จนร้านเสียหายหนัก หุ้นส่วนทั้งสี่คนตัดสินใจแยกธุรกิจ เพราะความเห็นไม่ตรงกัน แต่ใช้ชื่อโฮไรต่อไป หลอบังเฉียงจึงเพิ่มเลข ห้าห้าหนึ่ง เข้าไปหน้าชื่อโฮไร เพื่อไม่ให้ร้านของตนเองซ้ำกับอดีตหุ้นส่วนคนอื่น ห้าห้าหนึ่ง ตรงกับหมายเลขโทรศัพท์สาขาแรกของร้าน และมีเสียงคล้ายคำว่า ที่นี่คืออันดับหนึ่ง ห้าห้าหนึ่ง โฮไร กลายเป็นแบรนด์ที่ดังที่สุดในคันไซ ขยายสาขาในโอซาก้า เกียวโต โกเบ และสนามบินคันไซ ทุกวันนี้กลิ่นของซาลาเปา ห้าห้าหนึ่ง โฮไร กลายเป็นสัญลักษณ์ของบ้านเกิดสำหรับชาวคันไซ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน เมื่อได้กลิ่นก็คิดถึงบ้านทันที ห้าห้าหนึ่ง ไม่ได้เป็นแค่ซาลาเปา แต่มันคือผลงานของคนที่เริ่มจากศูนย์ ผ่านสงคราม ผ่านความยากลำบาก และไม่เคยยอมแพ้ บางครั้ง ความอร่อยที่สุดอาจเกิดจากคนที่เคยล้มเหลวที่สุด แต่ลุกขึ้นมาสู้ใหม่ได้เสมอ